ก็สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านกันด้วยนะครับผมทั้ง Hunter หน้าเก่าและ Hunter หน้าใหม่เนาะวันนี้ก็อยู่กับเกม Solo Leveling Arise กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพามาดูตามปกคลิปเลยเนาะว่าในส่วนของน้องอามามิยะมิเรอิเนี่ยเราใช้เป็นตัวไหนในการซับดีกว่ากันเนาะบางคนมีแบบมินพยองกูหรือว่าบางคนมีในส่วนของฮันเซมีเนี่ยเราจะเอาตัวไหนมาเป็นตัวซับของตัวน้องอามามิยะกันดีกว่าเนาะเออวันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนไปดูกันเองว่าเราควรใช้ตัวไหนมากกว่าตัวไหนในสถานการณ์ไหนอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับผม แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมถ้าเกิดตอนนี้ใครยังไม่ได้กดไลค์กดซับช่องผมเนี่ยฝากทุกคนกดกันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับอ่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูที่ skill ของตัวละครกันก่อนเนาะอันนี้อาจจะซ้ำกับคลิปที่รีวิวในตัวของอามามิยะไปแล้วเนาะเออก็ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็ดูที่คลิปนี้ก็จะรู้เหมือนกันนะครับผมอ่ะเรามาดูที่สี่ดาวของตัวอามามิยะนะถ้าเกิดใครทำถึงสี่ดาวแล้วเนี่ยจะเห็นว่าที่สี่ดาวของตัวน้องนะครับผมจะให้ damage ธาตุลม ต่อสมาชิกธาตุลมในปาร์ตี้หนึ่งคนซ้อนทับสูงสุดสามก็คือถ้าเกิดนับสามคนมีอามามิยะมีวูจินชอนแล้วก็มีฮันเซมีเนี่ยก็เท่ากับเราจะได้ในส่วนของ damage ที่เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนก็ถือว่าถ้าเกิดเราใช้ทีมธาตุลมล้วนเนี่ยเราจะได้ในส่วน damage ที่เพิ่มขึ้น สามสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเล่นฮันเซมีคู่กับอามามิยะเนี่ยเราจะได้ damage ธาตุลมที่เพิ่มขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดเราเอามินบยองกูเนี่ยเราจะได้ damage ที่ลดลงไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็เรียกว่าฮันเซมีก็น่าจะมีแต้มต่อที่มากขึ้นเนาะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ปั้นฮันเซมีมาถึงสี่ดาวอาจจะสามดาวเนาะเพราะจริงๆสามดาวเนี่ยก็เล่นได้แล้วนะครับผมถ้าเกิดใครไม่ได้ปั้นมาสุดเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องสนในส่วนนี้ไปนะครับผมสำหรับ main หลักอย่างฮันเซมีก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว buff ของเราดีกว่าเนาะอ่ะเราก็มาเริ่มที่ตัวที่เรียกว่ามีแต้มต่อมากกว่าดีกว่าเนาะก็คือฮันเซมีของเรานั่นเองเรามาดูที่ศูนย์ดาวนะครับศูนย์ดาวเนี่ยคือเมื่อใช้ Sharp Card Field of Fortune หรือว่า Leaf of Light นะจะปรับใช้ buff ลมหายใจแก่สมาชิกทีม cooldown สิบห้า วินาทีนะไอ้เจ้า buff ลมหายใจเนี่ยมันทำให้ปริมาณ damage skill ทั่วไปเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปริมาณ damage skill ทั่วไปเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แก่สมาชิกทีมธาตุลมนะก็คือถ้าเกิดเราเล่นกับทีมธาตุลมเนี่ยมันจะทำให้ได้ damage ที่มากขึ้นนะเพิ่มอีกตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแถมยังซ้อนทับได้สูงสุดอีกสองครั้งเท่ากับว่าเราสามารถ buff ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเราเล่นกับทีมธาตุลมถ้าเราไม่ได้เล่นกับทีมธาตุลมเนี่ยอาจจะได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนต่อมาครับผมหนึ่งดาวนะหนึ่งดาวก็คือปรับใช้เอฟเฟกต์ลมหายใจเฉียบคมแก่สมาชิกทีมที่ใช้ ultimate อันเนี้ยไม่ได้บังคับว่าเป็นธาตุลมเนาะก็คือถ้าเกิดตัวไหนใช้ ultimate เนี่ยจะปรับใช้เอฟเฟกต์ที่ทำให้เราได้อัตรา critical เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage critical เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสูงสุดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือเราจะเพิ่มในส่วนของอัตรา critical แล้วก็ damage critical เพิ่มขึ้นได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังฟื้นฟู power gauge อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเออมัน ยี่สิบ วิเนี่ยมันทำให้วน skill ของอามามิยะได้ง่ายขึ้นไปอีกนะครับผมและ buff สุดท้ายนะครับผมสำหรับดาวตัวละครนะก็จะอยู่ที่ ห้า ดาวก็คือเมื่อ tag out และใช้ Leaf of Light นะจะปรับใช้เอฟเฟกต์พฤกษาผสานกับสมาชิกทีมพฤกษาผสานเนี่ยจะให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ damage ธาตุลมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ buff นี้ถือว่าเป็น buff ที่เรียกว่า fix เลยว่าเป็นธาตุลมนะเพราะว่าเรียกว่าได้ปริมาณ damage ธาตุลมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันถือว่าเยอะนะเออไอพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะเอาไปเล่นกับตัวอื่นได้แต่มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอกครับที่ว่าจะเอาของฮันเซมีไปเล่นกับตัวอื่นเนาะเพราะฉะนั้นเอาไปเล่นกับอามามิยะคุ้มสุดแหละครับ และส่วนสุดท้ายนะครับผมที่ว่าจะทำให้ปริมาณ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้นนะของฮันเซมีเนี่ยก็คือในส่วนของอาวุธประจำตัวนะอาวุธประจำตัวเนี่ยทำให้ได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ปริมาณ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แก่เป้าหมายที่ถูกโจมตีโดย skill ของฮันเซมีนาน สิบ วินาทีนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าสามารถเพิ่มในส่วนของ damage ให้กับตัวละครหลักของเรานะเป็นพวก Attacker เนี่ยจะทำให้ทำ damage ได้มากขึ้นนะครับผม ต่อมาเรามาดูที่พ่อหนุ่มใจกว้างของเรานะครับผม ก็คือมินบยองกูนั่นเองเนาะก็คือเรียกว่าเป็น sup ที่เรียกว่าไปได้กับทุกทีมเลยเนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีข้อจำกัดด้านธาตุนะครับผมเรามาเริ่มดูที่หนึ่งดาวนะครับหนึ่งดาวเนี่ยจะทำให้อัตรา critical และ damage critical ทั้งทีมเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยแค่เปิดมาปุ๊บเนี่ยใส่เข้ามาก็ได้ทั้งอัตรา critical และ damage critical เพิ่มขึ้นทั้งทีมโดยไม่สนธาตุด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับหนึ่งดาวนะและสุดท้ายในส่วนของดาวนะครับผมก็คือห้าดาวเลยนะก็คือเมื่อใช้ skill พรจากสวรรค์นะจะเพิ่มปริมาณ damage skill ultimate ครั้งถัดไปของสมาชิกทีมที่มีพลังต่อสู้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนเพิ่มเยอะมากแต่ว่าข้อเสียคือแน่นอนว่า Attacker เราต้องมี damage เอ้ยเรียกว่ามีพลังต่อสู้ที่มากที่สุดนะครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill สองของมินมยองกูนะครับผมก็คือการลงทัณฑ์แห่งแสงนะไอ้เจ้า buff เนี่ยแน่นอนว่าแปะไปปุ๊บเนี่ยเราได้ในส่วนของ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือศัตรูโดน damage แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินาทีนะครับผม ส่วนต่อมาคือ ulti ของมินบยองกูนะครับผมพรจากสวรรค์ อันเนี้ยหากอยู่ในสถานะพรางตาปรับใช้เอฟเฟกต์เพิ่มเติม damage critical แก่ทั้งทีมนะ แล้วก็ไอพรจากสวรรค์เนี่ยคือเพิ่มปริมาณ damage ที่สร้าง และเพิ่มอัตรา critical สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาต่อเนื่อง สิบสอง วินาทีนะ ส่วน damage critical เพิ่มขึ้นนะผมก็ตามชื่อเลยเนาะเพิ่มปริมาณ damage critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮัลโหล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เยอะมากเลยนะทุกคน ฟังดูเหมือนเยอะใช่ไหมครับ แต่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 จากส่วนเกินของปริมาณ damage critical พื้นฐานของมินบยองกู <laughs> ก็คือมินบยองกูต้องเน้น damage critical นิดนึงให้ตัว Attacker เนี่ยได้ damage critical เพิ่มขึ้นไปด้วยเนาะก็อาจจะต้องมีการอัพ stat ให้ได้ในส่วนของ damage critical ที่มากขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับมินบยองกูเนาะ และสุดท้ายนะครับผมก็คืออาวุธประจำตัวของเจ้ามินบยองกูนั่นเองนะก็คือเมื่อใช้พรจากสวรรค์นะครับผมปริมาณ damage ที่สมาชิกรวมถึงตนเองสร้างจะเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นาน สิบหก วินาทีเนาะ ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับผมสำหรับเรียกว่า skill และก็ดาวของตัวละครนะที่ว่าเป็น buff ในการช่วยสร้าง damage ให้นะก็เดี๋ยวเราจะลองไป test กันนะว่าตัวไหนสามารถให้ damage ได้ดีกว่ากันนะระหว่างมินบยองกูกับฮันเซมีนะถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยตัวไหนจะให้ damage ได้ดีกว่ากันสำหรับน้องอามามิยะมิเรอิของเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่าเนาะ ก็มาอยู่ที่ด่านขาประจำของเรานะครับผมเจ้ามดของเรานั่นเองเนาะก็มดนี่แทบจะบอกว่าคอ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 แล้วนะ <laughs> ก็คือ test อะไร test แต่กูนะเออเราก็จะใช้เป็นทีมของฮันเซมีก่อนละกันเนาะก็มันเป็นทีมธาตุลมล้วนนะ damage ก็จะได้มากกว่าทีมที่ไม่เป็นธาตุลมล้วนนิดนึงนะสำหรับในส่วนของ buff อามามิยะนะครับผมเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่า
Don't worry, I've got your back.
ก็มาถึงแน่นอนนะมดมันก็จะเหมือนเดิมอยู่แล้วเนาะว่าเดี๋ยวมันจะตีเราสามทีแล้วเดี๋ยวมันจะลงมานะเราก็อา skill ไปนิดนึงแล้วก็อ้าวจะลบซะหน่อยแปะ buff มาเอาอามามิยะมาอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบรกก่อนแล้วกันนะเออแต่ว่าในส่วนของอ่าเรียกว่า ฮันเซมีเนี่ยอ่าใน ultimate เขาอาจจะมาช้านิดนึงนะมันเลยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนฮันเซมีมาใช้ skill เรื่อยๆเพื่อทำให้ได้เห็น damage นะที่สูงสุดนะพอ buff มันจะมีเพิ่ม damage ด้วยอะในส่วน ultimate อะมันอาจจะดูเวลาช้ากว่าของมินบยองกูนะเพราะมินบยองกูเนี่ยเขามีในส่วนของดาวสักดาวหนึ่งเนี่ยที่มันทำให้ power gauge เพิ่มนะครับผม อ่าเราก็มาแปะ buff อะไรนิดหน่อย ทำให้ <laughs> เรียกว่าได้ในส่วนของ ulti มานะ อ่าแล้วก็เบรกไป ชึบ ต่อยอ้าว ขอ attack ไม่มาโอเค ulti มาแล้วนะเดี๋ยวเรามาดู buff กันดีกว่านะว่าแจกมาได้อะไรบ้างแล้ว damage จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับผมสำหรับ damage ของเรียกว่าเป็นทีมลมล้วนนะก็เอาฮันเซมีมา buff เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่มินบยองกูกันดีกว่านะครับผม ก็มาในด่านด่านเดิมแล้วนะครับผมแต่ว่าแน่นอน buff ในส่วนของอามามิยะเนี่ยจะทำให้ damage อาจจะลดลงไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่าในทีมมันไม่ได้เป็นทีมลมล้วนนะมีธาตุแสงเข้ามา damage ก็จะหายไปด้วยนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ แน่นอนเหมือนเดิมอยู่แล้วไอ้มดเรารู้ pattern ของมันอยู่แล้วเนาะเราก็ไม่ต้องอะไรกับมันมากนะวิ่งเดี๋ยวเราหลบหรือแปะ buff ดีอะ หลบละกันอ่ะแปะ buff <laughs> มันตีก่อนด้วยอ่ะเดี๋ยวเอาวูจินชอนเบรกเลยแล้วกันนะเพราะว่ามินบยองกูเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาเรียกว่ามัน ulti ง่ายกว่านะเออมันทำให้แบบเราสามารถใช้ ulti ได้ค่อนข้างไวนะครับผมเนี่ยเราเมื่อกี้ผม skill ไปแค่ทีเดียวนะเดี๋ยวผมดูผมไม่ได้กดเอามินบยองกูมา skill เหมือนฮันเซมีนะอันนี้เดี๋ยวผมเบรกเลยปึ๊บโอเคแล้วเรา คิว ที อี ออกมา โอ้ย คิว ที อี กดไม่ติดโอเค คิว ที อี มาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเกจเขาว่าเกือบเต็มแล้วเนี่ยแป๊บเดียวมันสามารถ ulti ได้เลยนะมันจะรีด damage ได้ไวกว่า ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับของมินบยองกูเนาะทุกคนก็คงได้เห็น damage กันไปแล้วเนาะว่าประมาณไหนเดี๋ยวผมมาสรุปท้ายคลิปให้ดีกว่าเนาะว่ายังไงสองตัวนี้ยังไงดีเนาะ อ่ะทุกคนก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับว่าระหว่างมินบยองกูกับฮันเซมีเนี่ยตัวไหนเรียกว่าเล่นเข้ากับตัวอามามิยะมากกว่ากันเนาะจริงๆอ่ะมันบอกไม่ได้หรอกเพราะจริงๆคือเรียกว่า damage ของมินบยองกูทุกคนอาจจะเห็นว่าดูเหมือนมากกว่าเนาะแล้วก็สามารถทำเวลาได้เร็วกว่าก็จริงนะแต่ว่าสำหรับผมนะผมจะแบ่งอย่างนี้แล้วกันนะว่าถ้าเกิดใครจะใช้มินบยองกูเนี่ยผมอยากให้ใช้ในดันที่แบบระยะเวลาในดันนั้นนะไม่นานอยากจะผ่านดันนั้นด้วยเวลาแค่แป๊บเดียวนะอันนี้คือสมมุติว่าทุกคนมีทั้งสองตัวนะแล้วแบบอยากจะลองเอาตัวนั้นตัวนี้มาใช้แบบเอ้ยเอามินบยองกูมาคู่กับอามามิยะดีไหมหรือว่าเอาฮันเซมีมาคู่กับอามามิยะดีไหมอ่ะเอาจริงๆมันเรียกว่าแบ่งกันที่ดันนั้นอ่ะเป็นดันสั้นหรือดันยาวนะเพราะถ้าดันนั้นนะครับผมเป็นดันที่เรียกว่าเราใช้เวลาในการเคลียร์แค่แป๊บเดียวอาจจะเป็นเรียกว่าในส่วนของ mission log หรือว่า อ่าต้องเป็น mission log สิเนาะเพราะถ้าเป็น Instant Dungeon เนี่ยเราใช้จินอูในการเล่นใช่ไหมครับอ่าต้องเป็น mission log เนาะก็คือถ้าเกิดสมมติว่าดันนั้นอ่ะมันเป็นแค่ดันระยะเวลาสั้นๆอ่ะเราเอามินบยองกูมารีบ buff รีบฆ่าบอสอ่ะมันดีกว่าแต่สมมติว่าเป็นดันที่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการลงอย่างเช่นการลุกลานแห่งแสงสว่างเนี่ยไอชั้นยี่สิบห้าเนี่ยอาจจะต้องใช้เป็นฮันเซมีนะครับเพราะว่าไม่งั้นตัวของน้องอามามิยะมันจะ mana หมดก่อนแล้วไม่สามารถเรียกไงอะเล่นต่อได้ยาวๆอะครับพอ mana ไม่มีเราใช้ skill ไม่ได้มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วถูกไหมก็ได้แต่ตีปกติเพราะฉะนั้นอันเนี้ยส่วนตัวผมมองว่านะครับผมเราเลือกใช้ก็คือแบ่งง่ายๆเลยสมมุติว่าดันนั้นอ่ะใช้เวลานานเนาะเราก็ไปที่ฮันเซมีเนาะเพราะว่ารี mana ให้ส่วนอามามิยะได้แต่ถ้าเกิดดันนั้นใช้เวลาแค่แป๊บเดียวอยากจะรีบจบดันอ่ะก็อาจจะไปใช้ในส่วนของมินบยองกูก็ดีเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เรียกว่าเปรียบเทียบให้ดูระหว่างมินบยองกูกับฮันเซมีในส่วนของมา buff อามามิยะเนาะก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับผม ไปละจ้าบายจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ